ึตื่นเต้นมากมาครับวันนี้ก็เป็นสเตจที่ที่สองใหญ่ใช่ที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สองตั้งแต่เราแบบเดบิวต์กันมาก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มากับวันนี้มากนะครับผมจริงๆแล้วเราเตรียมโชว์มาตักพักหนึ่งแล้วครับเพื่อที่จะพอพอเรารู้ว่ามีงานไอเดอรเชนแลเราต้องมาอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมโชว์พิเศษเพื่อมาเจอกับกานครับทุกคนเฉพาะงานนี้เลยใช่ ครับอันนี้คือเรามีส่วนร่วมในการช่วยคิดด้วยในส่วนของคาร์ทอโร่อะไรอย่างงี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมอะไรนะครับเพลครับชื่เพลงอะไรับนักรแต่วใช่เขาต้องมีเพลงที่เราเคยปล่อยไปตั้งแต่บันยายชายชื่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นขท่านนะ ก็จะเป็นเพลงให้ทุกคนเที่ของขวัญ5เดือนสหรับเอริสทุกคนแล้วกันสำหรับแฟนคลับของเราทุกคนครับผมผมมีเยอะมากเลยเยอะมากเลยครับใช่อย่างเช่นเขาเดี๋ยวนี้เขาชอบแซวผมว่าเป็นดาราเบอร์ใหญ่จริงจริงประโยชน์นี้เหมือนผมพูดเล่นๆในเบื้องหลังเอ็มบีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราก็จำมาเอาเลยแต่คิดจริงไม่ได้คิดจริง ก็วันนี้เออลิสได้ทำเซอร์ไพรส์มาให้พวกเราด้วยก็คือแฟนแฟนช้อนที่ที่มีป้ายอะค่ะป้ายเอลิสป้ายเอลิสแล้วก็มีรูปว่าเราเจ็ดคนข้างหลังก็แบบรู้สึกว่าเออแรกที่เห็นเป็นยังไงบ้างคะบอกเราว่าตื่นเต้นตกใจจริงที่เห็นตอนแรกอ่ะซึมๆนะแบบน่ารักมากแบบน่ารักแล้วแบบซึมๆแบบดีใจมากๆที่เขาทำมาให้เราอ่ะคือเหมือนเราเคยไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็เคยเห็นเขาแล้วใช่ใช่เพราะมันอินแพคกับ มันอิแ่แผลมากอะไรเงี้ยแล้วก<ม>็าเราได้ขึ้นไปน้นแล้วแบบมีคนทาให้เราเราก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็มันตื้นตันมากครับสิ่งที่เกิดขึ้นเือจริงอะไรอะไรพวกแบบแฟนไชสอย่างเงี้ยคือเราเคยเป็นหนึ่งในคนที่ถือใช่แล้วเมื่อ,อวันหนึ่งมีคนทําให้เราแบบแบบโอ้แบบคิดแรงมากตอนเห็นทรั้งแรกขอบคุณกันมากจริงขอบคุณมากก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจเตรียมโทนี้มาแล้วก็ หลังจากเดบิวต์เราก็ยังไม่ได้เจออาแฟนๆกันเลยครับที่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้เห็นแฟนคับได้พามาให้กำลังใจกลอยเยอะขนาดนี้จาเมืองทยกแล้วเนาะ้วกีรพนเอไทยนต่นคะนไงวันที่เร็วๆนี้ครับก็จะมี อย่างที่ทุกคนรู้เรามีเพลงใหม่ปล่อยวันที่12นะครับชื่อว่า Mr Lonely คุยแกล้งเหงาครับก็เราติดตามด้วยนะครับใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับเพลงนี้กันนะก็เป็นเพลงที่บังแ้วจะชอบัแก้วจะชอบแต่ใกล้ๆนี้จะมีปล่อยปกของเพลงนี้เลยสองคนสุดท้ายนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเรามเนว่าเพลงนี้มันนิ่อ เพลงนี้หรอครับเราเราได้ร้องครับได้ร้องได้ใช่ได้มีพวกคัาเต้นที่เราที่เราที่ไนท์วยคนจัดแพร์นอะไรงเนี้ยครับก็ใช่แล้วก็เป็นพวกท่าที่แบบเออเราอยากใส่ท่านี้เข้าไปนะมันดูเท่ดีไม่ใช่อรา่นี้วทาเพลงนี้เราไม่ใช่ครับผมก็ก็มีส่วนรวมครับคือเราคือเราอยากให้เพลงทุกเพลงที่เราทําขึ้นมาเออเรามีส่วนรวมในกับทุกเพลงหมด ไม่เป็นเพลงครุบคลฟังง่ายๆใช่ง่ายๆจริงๆก,ก็ไม่สปอยสปอยแล้วรู้เลยฮะสปอยเรารู้เลยเป็นเอาเป็นว่าเป็นเพลงแนวใหม่ที่ว่าผมว่ายังไม่ค่อยมีใครได้ฟังแล้วก็เราก็ต<ช>ั้งใจนทำกันมากๆครับก็ชอบแน่นอนรเราก็หวังว่าจะชอบชแ้วกใช่เราก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ใส่ชุดที่เหมือนกันด้วยนะอาใช่เกมเแล้วมกมกมมม ถูกแล้วทุกท่านเอ่หมายว่ารอชมรายการรอชมทุกคนช้าทุกคนเช้าเสื้อผ้าเพลงนี้ชือว่าเหมือนจะนี่ส่วนร่วมในการออกแบบเครื่องสุขภัณฑ์หรืออะไคะใช่ครับจริงๆเรามีส่วนร่วมในการเย็บเสื้อผ้าชิ้นไม่ใช่เราเลยนะเรามีส่วนร่วมในการใส่เสื้อผ้าคร่ะคือจริงๆเราเขาเขาก็จะมาถามเราก่อนครับว่าเออเพลงนี้เราอยากที่จะใส่เสื้อผ้าสไตล์ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มองเพลงนี้ไปทางวีไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกเขาไปแล้วพี่ก็จะไปดีไซน์ออกมา ใช่แล้วเราก็มาเลือกกันอีกทีหนึ่งว่าเออชอบแบบนี้มากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่อันนี้คอาการปวดของกาผมอ๋อก็าก็ก็เหมือนตอนนั้นก็ได้บอกไปว่าแบบกระดูกแล้วแต่รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าเหมือนที่ทางโรงพยาบาลแล้วก็หมอเขาก็บอกว่าให้ใส่เขื่องไว้ก่อนครับการเซฟที่จริงดีขึ้นลจริงจริงก็น้องก็เริ่มขยับได้แล้วครับแล้วก็ แต่ว่ามันยังมันยังมีบางบางท่าที่แบบยังเจ็บบ้างอยู่อนะไรเงี้ยก็เราอยากให้เซฟก่อนดีกว่าเพราะว่าเราเราคงมีอีกหลายเพลงเพื่อให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยไม่อยากให้น้องแบบเจ็บ<ร>แล้วก็ลางไปตอนนี้น้องเต้นแรงมากก็น่าจะลาวอยู่รอบหนึ่ง <laughs> ครับผม,มเรียนทุกคนนะคะบระกิการสาบของเราทุกคนนะขอบคุณมากกับเพลงที่ผ่านมานะผมแล้วก็วันที่สิบสองนี้เราจะมีปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงว่ามิสเตอร์โรลลี่คุยแจ้งเอาครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเอฟบีสวยมากแล้วเจอกันครับ <Okay. S 1>